อาจารย์มานพพบปัญหา
อืม
สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาครั้งนี้นะครับ ก็ไปเจอปัญหามาจากธุรกิจของลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าท่านนี้เนี่ยเอ่อเป็นธุรกิจที่ขายอะไรนะ
พื้นไม้สำเร็จรูป
ขายพื้นไม้สำเร็จรูปนะฮะ
ค่ะ
เขามีปัญหาในการดำเนินธุรกิจ
อือฮึ
ซึ่งคุณเจี๊ยบเนี่ยก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวตรงนี้ด้วยเนี่ยคุณเจี๊ยบช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะฮะว่ามันเป็นยังไงเพื่อจะได้เป็นประสบการณ์สำหรับคนดำเนินธุรกิจ
อือฮึ
จะได้รู้ด้วยนะฮะ
ค่ะก็คืออ่ามีสรรพากรเข้ามาตรวจบริษัท
อืมแล้วคุณเจี๊ยบก็ดูแลตรงนี้อยู่
นะคะ ค่ะ
ดูแลบัญชีให้กับบริษัทแห่งนี้อยู่
ค่ะใช่ค่ะก็พอเขาก็เข้าไปดูสต็อกสินค้านะคะแล้วพอเอิญพนักงานในนั้นก็ตอบไปว่าสินค้าเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้มีสินค้าอยู่ที่อื่นอีก
อ๋อ คือปกติเนี่ยสรรพากรมาตรวจสต็อกเนี่ย
ค่ะ
สต็อกสินค้าเนี่ยก็ควรจะต้องอยู่ที่ที่บริษัทใช่ไหม
อยู่ที่บริษัทอยู่ที่ที่เขาจดไว้เขาบอกว่าบริษัทเนี่ยมีอยู่ที่เดียวคือที่นี่
เออ อ่า
แล้วคราวนี้สรรพากรก็ถามว่าแล้วสินค้าเนี่ยมีที่อื่นอีกไหมพนักงานก็ตอบว่ามี
อืม เป็นปัญหาเลย พอบอกว่ามีนี่เป็นปัญหาเลย
ค่ะ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะ ผมจากประสบการณ์ที่เราไปบริษัทลูกค้า และจากประสบการณ์ที่เราคุยกับคนในแวดวงบัญชีที่ทำธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
เราก็พบว่าทุกธุรกิจแหละฮะ ไม่มีใครทำสต็อกตรงหรอก
อือฮึ
มันคือมันให้มันตรงตามที่สรรพากรต้องการก็พอแล้ว
ค่ะ
<laughs> คราวนี้บริษัทแห่งนี้เนี่ยก็โดนสรรพากรเข้ามาตรวจ
อือฮึ
มันก็ต้องเป็นปัญหาแน่นอน เพราะตรวจยังไงเนี่ยมันก็ไม่ตรงแหละ ถ้าเกิดโดนตรวจเนี่ย
ค่ะ
ยาก คราวนี้พนักงานบัญชีดันไปตอบว่ามีที่เก็บสินค้าก็คือมีสต็อกที่อื่นด้วย
มีสต็อกที่อื่นด้วย
อ่า แล้วเป็นยังไงต่อฮะ
แล้วสรรพากรก็บอกว่าอ้าวมีที่ไหนอีกล่ะเขาก็บอกเลยอยู่โกดังบางปู
อืม
ค่ะอยู่ที่โกดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
คือที่นี่ก็มีด้วยใช่ไหม
ที่นี่ก็มี
ก็ไปเก็บไว้ที่บางปูด้วย
ค่ะอ้าวแล้วทำไมเก็บไว้ที่นู่นน่ะอ๋อไปเช่าเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเช่าโกดังที่นู่นอยู่แล้วก็เอาสินค้าไปเก็บที่นู่น
แปลว่าสินค้ามีเยอะดิ
สินค้ามีเยอะค่ะ
จนถึงขนาดไม่มีที่เก็บของตัวเองแล้วใช่ไหม
ค่ะที่นี่มันมันเต็มโกดังที่ที่ออฟฟิศเนี่ยมันเต็มนะคะก็เลยต้องไปฝากที่อื่นเก็บ
ก็เลยไปฝากเขาเก็บ อืม ครับ
ค่ะพอคราวนี้ก็สรรพากรก็นับสต็อกแล้วก็กลับไปแล้วก็
แล้วสต็อกของที่บริษัทเนี่ย
ของนี่ของบริษัทเนี่ยแล้วก็กลับไป
อ่า
แล้วก็เรียกเจี๊ยบเนี่ยเข้าไปพบ
อืม
นะคะให้ไปชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้ตอนความจริงก็ก็คือให้กรรมการบริษัทไปกรรมการมอบอำนาจให้เราไปคนไปชี้แจงแทน
อืม
ค่ะเขาก็บอกเลยว่าเมื่อสินค้าไม่ได้อยู่ที่ ที่เราอยู่ไม่ได้อยู่ที่บริษัท
อืม ไปเก็บไว้ที่อื่น
ไปเก็บไว้ที่อื่นเพราะฉะนั้นบริษัทก็ต้องรู้หรือเปล่าว่าจะต้องจดที่นั่นเป็นสาขาด้วยเขาบอกมาอย่างนี้
จะต้องไปจด ที่สต็อกที่ไหนบางปูอ่ะ
บางปูค่ะ
เป็นสาขาของเราด้วย
เป็นสาขาของเราด้วย
คือในทางสรรพากรเนี่ยคำว่าสาขาเนี่ยมันยังหมายถึงที่เก็บสินค้าด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะโดยไม่สนใจด้วยว่าสต็อกที่นั่นเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ซึ่งเขาเป็นคนดูแลสินค้าให้เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาไม่สนใจ
ทั้งทั้งที่เราก็บอกไปว่าเราเอาของไปเก็บไว้ที่นั่น
ใช่ค่ะ
ซึ่งที่นั่นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสาขาของเราหรอก เราไปฝากเขาเฉยๆอ่าแล้วสรรพสรรพากรว่าไง
อือฮึใช่ค่ะ ไม่ได้คุณจะต้องจดที่นั่นเป็นสาขาเพราะสินค้าของคุณไม่ได้อยู่ที่บริษัท
อืม โหน่ากลัวนะฮะ แต่คราวนี้เนื่องจากว่าเรา เราก็เป็นคนที่อ่านหนังสือเป็นน่ะ ใช่ป่ะ เราก็เปิดนี่เลย ประมวลรัษฎากรเลย
ค่ะ
ว่าคำว่าสาขาของสรรพากรเนี่ยมันหมายความว่าไง
อือฮึ
ก็ได้คำตอบมาว่าไงฮะ การที่จะบอกว่าให้จดเป็นสาขาได้มันต้องเข้าเงื่อนไขดังต่อไปนี้
ค่ะเราที่ไปเช่าที่นั่นอยู่เนี่ยเราต้องเป็นคนบริหารจัดการสินค้านั้นด้วยตัวของเราเอง
และมีพนักงานของเราอยู่ที่นั่นด้วย
มีพนักงานของเราอยู่ที่นั่นโดยบริษัทที่ให้เราเช่าไม่มีสิทธิ์เข้ามายุ่งเกี่ยวกับสถานที่นั้นเลย
อืม คือเขาให้เช่าสถานที่เท่านั้น
ให้ให้เช่าสถานที่เท่านั้นเขาไม่มีสิทธิ์เปิดประตูเข้าไปดูสินค้าของเราว่าเหลือเท่าไหร่
เออ
ไม่มีสิทธิ์
คือเราครอบครองกรรมสิทธิ์ตรงนั้นอยู่เนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นสาขาต้องไปจดตามที่สรรพากรกำหนด
ต้องไปจด ใช่ค่ะต้องไปจด
แต่คราวนี้บริษัทลูกค้าของคุณเจี๊ยบเนี่ย เขาเอาของไปไว้เฉยแล้วที่คลังสินค้าที่นั่นเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขามีพนักงานของเขาที่บริหารคลังสินค้าตรงนั้นอยู่
คือพนักงานของอีกบริษัทหนึ่งที่เราจ้างไม่ใช่พนักงานของเรา
ก็โอเค ก็คือคนที่ดูแลคลังสินค้านั้นอยู่เนี่ย คือเขาให้บริการดูแลสินค้า
ใช่ค่ะใช่
ของธุรกิจอื่นๆ
อือฮึ
เขาก็มีพนักงานของเขาที่จะดูแลตัวสต็อกของคนอื่นๆที่จะมาฝากเขา
ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่พนักงานของเรา
ไม่ใช่
คือพนักงานของเราอยู่ที่ออฟฟิศของเราอย่างเดียว
อยู่ที่ออฟฟิศแล้วเราไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตรงนั้นได้เลย
เออเพราะเขาบริหาร คืออาชีพของเขาคือเขาบริหารคลังสินค้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นก็ไม่ถือเป็นสาขา
ใช่ค่ะเราจะเข้าไปเราต้องขออนุญาตเขา
ถูกป่ะ เออ เพราะมันเป็นของเขาไง
ใช่ค่ะแล้วก็เขาจะเป็นคนตรวจนับสต็อกดูแลสินค้าให้เราทุกอย่างเลยแล้วก็เราก็ไปฝากเขาเป็นชั่วครั้งชั่วคราว
อืม ดังนั้นจะจดเป็นสาขาไม่ได้
ใช่ค่ะ
อันนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดเราเจอสรรพากรแล้วเราไม่มีความรู้เนี่ย เราก็จะไปจดตามเขา
ใช่ค่ะ
แต่บังเอิญเราอ่านหนังสือกันได้นะ เราก็รู้ว่า
<laughs>
ข้อมูลตรงนี้มันต้องอยู่ในประมวลรัษฎากร แล้วไม่เปิดเลย แล้วก็พบว่าเนี่ยมันเงื่อนไขมันไม่เข้าตามเกณฑ์ที่สรรพากรบอกว่าให้จดเป็นสาขาได้
ค่ะ
คือเราไม่มีคนไปอยู่ที่นั่นนะไม่ใช่คนของเรา สุดท้ายมันมันเป็นสาขาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็สุดท้ายยังไงฮะเนี่ย
ก็ไม่ได้จดสาขา
ก็ไม่ต้องจดสาขาก็ไม่มีปัญหาจะต้องไปจดสาขา เพราะเราก็อ้างหลักกฎหมายตรงนี้
ใช่ค่ะเราก็มีหลักฐานเพื่อที่จะไปยืนยันว่าเราเนี่ยใช้บริการที่นั่นนะเราไม่ได้เช่า
อืม เราไม่มีสิทธิ์ไปบริหารคลังที่นั่นด้วย
ใช่ค่ะ
เราแค่เพียงเอาสินค้าไปไว้เท่านั้น
ใช่ค่ะ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังดำเนินธุรกิจอยู่นะฮะ ถ้าเกิดคุณเอาสินค้าคุณไปเก็บไว้ที่โกดัง และคุณมีคนของคุณในการบริหารจัดการตัวสินค้านั้นอยู่เนี่ย ตรงนั้นคุณจะต้องไปจดเป็นสาขา ถ้าไม่จดนี่คุณมีปัญหาแน่
อือฮึใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณเอาสินค้าไปฝากไว้ที่โกดังแห่งหนึ่ง แล้วเขามีคนบริหารจัดการให้คุณเลยเนี่ย อันนี้ไม่ต้องไปจดเป็นสาขา
ค่ะ
โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับ จากข้อมูลที่เราไปประสบพบเจอมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ดำเนินธุรกิจ
ค่ะ
จะได้ดำเนินธุรกิจอย่างราบรื่นในอนาคตต่อไปนะครับ
ค่ะ